ได้ละได้ละได้คิดว่านะ คิดว่านะ คิดว่านะจ๊ะ ฉันจะต้องเข้าไปใหม่ ไปไปไปไหนไม่เลย เอ้า เอ้าทำไมมันไม่ขึ้น เอากันไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ยายเดือน โอเค มันกดไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไอ